หลังจากมารับฟันปลอมแบบถอดได้ไปแล้ว สิ่งที่ควรทำอย่างมากก็คือใส่ฟันปลอมอันนั้นเลย เพราะว่าเราต้องการเวลาในการทำความคุ้นเคยกับฟันปลอม ไม่มีฟันปลอมถอดได้อันไหน ที่ใส่แล้วสบายเหมือนกับไม่ได้ใส่อะไรเลย ฟันปลอมถอดได้จะเป็นเหมือนกับอวัยวะเทียม ซึ่งเป็นอวัยวะที่ไม่ได้ติดตรึงกับตัวเรา เหมือนกับคนที่ไม่มีขาค่ะ แล้วก็ต้องใส่ขาเทียม เป็นขาเทียมแบบถอดได้ที่เอามาปุ๊บ รัดติดกับขาเรา กว่าเราจะสามารถเดินได้ด้วยขานั้น มันก็ต้องอาศัยการฝึกฝนในการทิ้งน้ำหนักการก้าวขาว่ามันจะเป็นอย่างไร ฟันปลอมถอดได้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ต้องอาศัยเวลาในการทำความคุ้นเคย แล้วก็ใช้ประโยชน์จากมันได้อย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ถ้าหมอมัดเนี่ยเอาตัวเองเป็นคนไข้ที่ต้องใส่ฟันปลอมแบบถอดได้เนี่ย คนไข้คนจะรู้สึกเหมือนกับว่า โอ้โห เหมือนอมอะไรไว้ในปากเลยแบบ มันใหญ่ไปหมดอะแล้วก็ไม่รู้จะเอาลิ้นวางไว้ตรงไหน แล้วลิ้นก็ชอบไปเลียเลียตรงเพดานด้านหน้าของฟันปลอม แล้วก็น้ำลายจะรู้สึกไหลมาก น้ำลายไหลมาก เพราะว่าเรารู้สึกรำคาญ ต้องแบบ แบบน้ำลายไหลจนแทบจะกลืนไม่ทันเลย และยิ่งฟันปลอมใส่มากซี่เท่าไหร่ ก็จะยิ่งขนาดใหญ่ขึ้นเท่านั้น เราก็ต้องอาศัยการปรับตัวมากเป็นพิเศษ หมอมัดคิดว่าถ้าจะเปรียบฟันปลอมแบบถอดได้ชิ้นใหญ่ๆนะคะ เหมือนกับอะไร มันคงเหมือนกับรองเท้าบูทหนังคู่แบบมีหุ้มข้อด้วยอะค่ะ คือเวลาใส่อะมันก็จะกดเนื้อเราตรงนู้นตรงนี้เสียดสีทำให้เราเจ็บ ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งในการทำความคุ้นเคยกับรองเท้านั้น เราถึงจะเดินไปกับรองเท้านั้นแล้วสบาย จึงมีคนส่วนมากที่ไม่ยอมเปลี่ยนรองเท้าเลยทนใส่รองเท้าเก่า เพราะว่ามันสบายดี ฟันปลอมก็เช่นเดียวกันค่ะ และมีอีกอย่างหนึ่งที่ฟันปลอมทำให้เกิดความผิดปกติขึ้นกับการเคี้ยวของเรา ก็คือธรรมดาถ้าเราไม่ใส่ฟันปลอม เราอาจจะไม่เคยเคี้ยวโดนกระพุ้งแก้ม โดนลิ้น หรือโดนริมฝีปากด้านใน แต่พอใส่ฟันปลอมปั๊บ เคี้ยวๆไปก็โอ้ยเจอกระพุ้งแก้ม แล้วพออีกนาทีนึงเคี้ยวไปอีกก็โอ้ยมันกึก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 เคี้ยวโดนแก้มตำแหน่งเดิมอยู่นั่นแหละ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าพอเราเคี้ยวไปโดนทีหนึ่งเนี่ย แก้มก็จะบวมเข้าไปขวางการบดเคี้ยว มันก็เลยกัดบ่อยๆ แล้วคนที่ไม่ได้ใส่ฟันมานานๆ กระพุ้งแก้มและลิ้นมันก็จะหลามเข้าไปในบริเวณที่เคยมีฟัน แผ่เข้าไปอะค่ะ มันก็เลยขวางการบดเคี้ยวในระยะแรกๆ สิ่งที่คนไข้ทำได้ก็คือ พยายามเคี้ยวแบบมีสติ เคี้ยวช้าๆ พอใส่ฟันไปสักพัก แก้มก็จะถูกฟันปลอมอะ ดันไปให้แก้มเป็นรูปร่างตามแบบฟันปลอม ลิ้นก็เช่นเดียวกันค่ะ เคี้ยวอาหารที่มีความแข็งไม่มากนัก ค่อนข้างอ่อน กินคำเล็กๆ แล้วก็เวลาเคี้ยว เคี้ยวช้าๆ โฟกัสไปที่การขยับของกล้ามเนื้อบดเคี้ยวและลิ้น พยายามเคี้ยวสองฝั่งซ้ายขวาเท่าๆกันค่ะ คนที่ไม่ได้ใส่ฟันปลอมมานานๆ จะถนัดเคี้ยวข้างที่มีฟันเหลืออยู่มากกว่า ตอนนี้เราใส่ฟันปลอมเพราะเราอยากให้ฟันที่เหลือของเราอยู่นานๆ แล้วก็สึกช้า เพราะฉะนั้นฝึกเคี้ยวสองข้างเท่าๆกัน สำหรับฟันปลอมถอดได้ น่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นฟันปลอมต้องถอดนะคะ เพราะว่าทุกครั้งหลังรับประทานคุณต้องถอดฟันปลอม ออกมาเพื่อ หนึ่ง กลั้วปาก ปุ๊บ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  เผื่อมีเศษอาหารค้างใต้ฟันปลอมแล้วก็ติดกับฟันจริงของคุณ อันที่สองก็คือเพื่อทำความสะอาดฟันปลอม ถ้าอยู่นอกบ้าน คุณก็แค่เอาฟันปลอมไปล้างใต้ก๊อกให้สะอาด แล้วก็บ้วนปาก แต่ถ้าอยู่ในบ้าน คุณเอาฟันปลอมนั้นอะไปขัดเลย ใช้แปรงสีฟัน ขนอ่อน หรือว่าใช้แปรงสีฟันเฉพาะของฟันปลอมก็ได้ ส่วน จะแปรงด้วยยาสีฟันดีหรือไม่ มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะใช้ยาสีฟันแบบไหน ถ้าเป็นยาสีฟันพวกที่ใช้ขัดคราบบุหรี่ หรือคราบชากาแฟเนี่ย ไม่ควรใช้กับฟันปลอมค่ะ เพราะมันจะขัดทำให้ฟันปลอมมีอาการสึกแบบเป็นขีดขีดขวนขวนเล็กๆ ซึ่งทำให้ฟันปลอมของเรามีผิวไม่เรียบ มันก็จะเก็บกักเศษอาหารคราบสีๆแล้วก็กลิ่นได้ง่าย ยาสีฟันเฉพาะของฟันปลอมก็มีนะคะ ใช้ได้ หรือจะใช้น้ำยาล้างขวดนม หรือน้ำยาล้างจานแบบอ่อนก็ได้ค่ะ การล้างฟันปลอมควรจะล้างฟันปลอมครั้งใหญ่หนึ่งครั้งในแต่ละวัน อาจจะเป็นตอนแปรงฟันก่อนนอนก็ได้ แล้วก็แช่ฟันปลอมไว้นอกปากนะคะ อย่าใส่ฟันปลอมทั้งคืนนอน เพราะว่าเนื้อเยื่อของคุณจะไม่ได้รับการผ่อนคลาย แล้วก็มันจะถูกกดทับตลอดเวลาซึ่งไม่ดีค่ะ แช่ฟันปลอมไว้ในน้ำสะอาดก็คือน้ำประปาที่เราเปลี่ยนน้ำทุกๆวัน คุณอาจจะแช่ในเม็ดฟู่ที่ทำความสะอาดฟันปลอมสักอาทิตย์ละครั้งก็ได้ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าเม็ดฟู่เนี่ยมันทำให้ฟันปลอมมีกลิ่นสะอาด แล้วก็ขจัดคราบต่างๆออกไปได้ แต่การใช้เม็ดฟู่ทุกวันอ่ะมันสิ้นเปลืองมาก เพราะมันตกเม็ดละสิบกว่าบาท สามร้อยหกสิบห้าวัน ถ้าใช้วันละเม็ด โอ้โห เป็นเงินเยอะเหมือนกันนะคะ หมอมัดคิดว่าใช้อาทิตย์ละหนึ่งวันก็พอ คุณสามารถแช่ฟันปลอมไว้ในน้ำยาที่ละลายเม็ดฟู่ได้ตลอดคืนค่ะ แต่ว่าก่อนจะเอามาใส่ให้ล้างฟันปลอมในน้ำสะอาด ให้ปราศจากไอ้น้ำยานั่นซะก่อนถึงจะเอามาใส่นะคะ สำหรับฟันปลอมแบบที่เป็นโครงโลหะและมีตะขอ เวลาใส่มันควรจะแน่นพอสมควร พอสมควรจนทำให้คุณมีความรู้สึกแบบ มั่นใจเอาไม่ใช่ว่าพูดพูดแล้วฟันแบบหลุดออกมาจากปาก ถ้าฟันปลอมไม่แน่น ให้กลับไปหาทันตแพทย์ให้ทำการปรับแต่งแก้ไข แต่ว่าถ้าเป็นฟันปลอมทั้งปากแบบ ทั้งปากทดแทนฟันทุกๆซี่เลย มันเป็นไปได้ที่ฟันปลอมของคุณอาจจะมีอาการแบบคอแคกคอแคกบ้าง มันเป็นเรื่องธรรมดา ยิ่งถ้าคนสันเหงือกแบนๆเนี่ย มันเป็นไปได้ยากที่ฟันปลอมแบบจะแน่นปึงเหมือนฟันที่งอกออกมาจากเหงือกหรือกระดูกของคุณ แต่ถ้ารู้สึกว่ารับไม่ได้อะอาการหลวมอย่างเงี้ย ให้กลับไปหาทันตแพทย์ เพราะว่าขอบฟันปลอมที่ยาวเกินไป ถึงตรงที่มันเป็นเนื้อที่เป็น เอ็น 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 ขึ้นมาในปากเนี่ย มันก็จะทำให้หลุดทุกครั้งที่คุณขยับปาก คุณควรจะมีกล่องสำหรับใส่ฟันปลอมโดยเฉพาะ ในเวลาที่คุณแช่ฟันปลอมข้ามคืน หรือเวลาที่คุณออกไปนอกบ้าน เมื่อถอดฟันปลอมกลางโต๊ะอาหาร หรือนอกสถานที่ อย่าใช้ทิชชูห่อฟันปลอม เพราะว่าคนอื่นอาจจะเผลอเอาฟันปลอมของเราไปทิ้ง ไม่ควรใส่ฟันปลอมไว้ในกระเป๋ากางเกงสำหรับคุณผู้ชาย เมื่อคุณนั่งทับ ตะขอฟันปลอมหรือว่าโครงฟันปลอมอาจจะบิดเบี้ยวได้ค่ะ อาหารที่ควรเลี่ยงมากสำหรับคนใส่ฟันปลอมแบบถอดได้ก็คือ อาหารที่มีลักษณะเป็นผงผง เช่น พริกป่น หรือน้ำตาลทราย เพราะถ้ามันเข้าไปอยู่ระหว่างฟันปลอมกับเพดานปากหรือเหงือกแล้ว แล้วเราก็เคี้ยวกึบลงไปอีกเนี่ย โห มันขูดเจ็บมากๆเลยค่ะ หมอมัดเคยมีเคสที่คนไข้ถอดฟันปลอมแล้วห่อทิชชูไว้ วางไว้บนโต๊ะอาหาร แล้วก็มีสุนัขอ่ะมาคาบฟันปลอมวิ่งหนีหายไปต่อหน้าต่อตาเลยค่ะ ไม่ควรใส่ฟันปลอมนอนตลอดคืนนะคะ เพราะว่าเพดานปากและสันเหงือกจะถูกฟันปลอมกดทับตลอดเวลา แล้วก็น้ำลายจะไปชโลมเยื่อเมือกตรงนั้นก็ทำได้ไม่สะดวก การที่เราใส่ฟันปลอมตลอดเวลาโดยไม่ถอดเลยเนี่ย คุณจะมีลักษณะอักเสบที่เหงือกและเพดานเรื้อรัง บางคนเป็นเชื้อราตรงนั้นเลยนะคะ ในกรณีที่คืนพิเศษที่คุณจะต้องไปนอนนอกบ้านหรือว่านอนกับคนอื่น แล้วคุณจะไม่อยากแบบถอดฟันปลอมให้เขารู้ว่าเราใส่ฟันปลอม คุณก็สามารถใส่ได้คืนสองคืน แต่ว่าในระหว่างกลางวันให้คุณพยายามหาช่วงเวลาที่คุณสามารถถอดฟันปลอม เพื่อให้เหงือกได้พัก อาจจะเป็นสักวันละอย่างน้อยหกชั่วโมง ลองหาเวลาดูนะคะ และสำหรับคนที่รักษาความสะอาดอย่างดี หลังจากคุณล้างฟันปลอมแล้ว อย่าแช่ฟันปลอมในน้ำร้อนหรือเอาไปลวกน้ำร้อนนะคะ เพราะว่าพลาสติกอะคริลิกเนี่ยไม่สามารถทนต่อความร้อนขนาดนั้นได้ค่ะ มันอาจจะบิดเบี้ยว ลักษณะการใช้ฟันปลอมที่คุณไม่ควรทำก็คือ การกัดของแข็งเกินไป แล้วก็การกัดด้วยฟันหน้าแบบงัด เช่น กัดช็อกโกแลตแข็งๆจากตู้เย็นแล้วก็งัด เพราะว่า หมอมาเจอ แตกแล้วแตกอีกไม่รู้กี่รอบอะค่ะ คนไข้ที่ทำแบบนี้ อ้อใส่ฟันปลอมแล้วพูดไม่ชัดจะทำยังไง ก็คือเป็นเรื่องธรรมดาที่คนใส่ฟันปลอมใหม่ๆเนี่ยจะรู้สึกเหมือนลิ้นไม่มีที่จะไป ลิ้นจะเลียโดนฟันปลอมตลอดเวลาและน้ำลายก็คอยจะไหลจะไหลจะไหล มันทำให้เราต้องเสียจังหวะในการกลืนน้ำลายด้วย ให้ฝึกโดยการใส่ฟันปลอมระหว่างที่ใส่ให้เอาหนังสือมา แล้วก็อ่านออกเสียงดังๆ สักพักหนึ่งคุณจะรู้วิธีขยับปากยังไงให้พูดชัด แล้วก็น้ำลายไม่ไหลค่ะ ถึงแม้การดูแลรักษาฟันปลอม มันจะเป็นเรื่องที่ยุ่งยาก แต่เป็นสิ่งที่ควรจะทำ เพราะถ้าฟันปลอมอยู่กับคุณได้นานเท่าไหร่ คุณก็จะสามารถใช้ฟันปลอมเคี้ยวอาหารได้ ยังมีประโยชน์ในแง่การออกเสียง แล้วก็ในแง่การค้ำรูปหน้าของคุณ ให้ดูสวยงามเต็มอิ่ม ไม่ตอบฟีบแฟบ ถ้ามีปัญหาอะไรเกี่ยวกับการใช้ฟันปลอม สามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างนะคะ หมอมัทยินดีจะตอบ ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ช่วยแชร์ให้หมอมัทกดไลค์หรือมี interaction อะไรก็ได้ เพราะมันจะทำให้วิดีโอนี้ได้รับการเห็นเพิ่มขึ้นค่ะ บ๊ายบายค่ะ